สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเสถียรทุเรียนอินทรีย์นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิต การปลูกทุเรียนของผมนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ผมก็ได้ยกโคกขึ้นมานะครับ สูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับผม อันนี้เป็นโคกเก่าเด้อพี่น้อง โคกเก่านะครับ ซึ่งน้ำมันท่วมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับ เศษหญ้าเศษใบไม้ก็ได้นะครับผมหนึ่งถังสีนะครับ อันนี้มูลสัตว์นะครับ ขี้ควายนะครับผมหนึ่งถังสี อันนี้ก็จะเป็นห้ำนะครับห้ำอีกหนึ่งคุนะครับผม อ่าส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างก็จะอ่าร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางเบิ่งนะพี่น้องน้ำหัวตะลงนะครับ น้ำหัวตะลงผมก็มักดินไว้ก่อนนะครับผมผมจะปลูกหมองเก่านะครับ หลังจากที่ได้ย้ายต้นทุเรียนออกไปนะครับผม นี่ครับ ความสูง สามสิบเซนติเมตรนะครับผม รัศมีความกว้างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม แล้วที่นี่ก็จะเอาเศษอินทรีย์วัตถุนะครับ ลงไปมักนะครับผม นี่ครับหลุมครับหลุมก็จะประมาณห้าสิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับผม แล้วเราก็นำเศษอินทรีย์วัตถุนะครับ อย่างเช่นหญ้านะครับหญ้าผมก็ได้ตัดมานะครับผมทำความสะอาดบริเวณบ้านนะครับ ผมก็จะเอาลงมาหมักนะครับผม หรือพี่น้องมีเศษใบไม้นะครับ เศษใบไม้เศษอิหยังก็ได้ครับ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุ ยกเว้นพลาสติกนะครับผม มันย่อยยากนะครับผมเราก็นำลงมานะครับนำลงมาเป็นชั้นแรกนะครับ ก็ว่างๆนำบริเวณหลุมนี่แหละพี่น้องเนี่ยครับ อันต่อไปก็จะเป็นมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์ อันนี้ของผมเป็นขี้ควายนะครับ มูลสัตว์บ่ว่าสิเป็นขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควายนำมาได้นะครับผมนำมาใส่นะครับผมก็กลบลงไปเป็นชั้นที่สองนะครับเราก็เคลียร์ให้มันเสมอกันนะครับผม อันที่สามก็จะเป็นห้ำนะครับ อันนี้ในกรณีที่มีนะครับผม ในกรณีที่มี ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับผม อันนี้ของผมมันมีโรงสีน้อยนะครับ ผมสีข้าวไว้กินเองนะครับ ก็เลยมีห้ำนะครับผม ผมก็จะมาใส่นำกันนะครับ ก็จะเป็นชั้นที่สามนะครับผมเราก็จะมัก ใส่กันเลยนะครับผม ผมก็บ่ได้สับใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะเอาเฮ็ดเป็นชั้นๆจั่งซี้ล่ะนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม กับน้ำอีกสิบลิตรนะครับ โดยปกติผมหมักผมจะมีน้ำหมักปลานะครับ คือน้ำหมักปลาของผมมันเบิดนะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มันหลายนะครับ ผมก็เอาแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักนะครับผม เพื่อที่จะนำไปย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ ให้เป็นอาหารของทุเรียนนะครับผม เอาก็คนๆให้เข้ากันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็นำไปหดนะครับ ไปเทลงเลยนะครับผม ของผมเนี่ยเทลงเลยครับ หรือพี่น้องมีบัวก็ใส่บัวหดก็ได้นะครับผม ก็หลังจากนั้นก็เอาดินมากบนะครับ ดินมากบไว้นะครับหมักทิ้งไว้อย่างนั่นก็หนึ่งเดือนนะครับค่อยปลูกนะครับ หรือถ้าฟ้าวอีหลีนะครับ ถ้าฟ้าวอีหลีก็หมักไว้จักสองอาทิตย์ ปลูกก็ได้นะครับผม เราค่อยปลูกก็ได้นะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับหมักทิ้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างต่ำๆก็สองอาทิตย์นะครับฮอดหนึ่งเดือนก็สามารถปลูกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้นะครับหมักทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาปลูก เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อเบี้ยทุเรียนมานะครับผม นี่ครับหลังจากผ่านไปนะครับสามสัปดาห์นะครับผม น้ำนะครับน้ำก็ได้ลด ก็ได้แห้งลงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะ ขุดนะครับผมขุด อินทรีย์วัตถุนะครับที่ได้หมักนะครับ ขุดคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่จะนำทุเรียนนะครับมาปลูกนะครับผม นี่ครับพอเราคลุกเคล้าเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็มาจับเบิ่งนะครับ มาจับเบิ่งว่าเอ่อดินของเรามีความร้อนบ่นะครับผม ซึ่งอันที่ผมหมักนี่ก็บ่มีแล้วนะครับผม ถ้ามีผมก็จะหมักต่ออยู่นะครับนี่ครับมันก็จะออกเป็นดำๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดินดินหม้องนี้เป็นดินก้นบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เฮ็ดจากดินเหนียวนะครับ ให้มันเป็นดินร่วนซุยนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็เฮ็ดเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมน้อยๆไอ้ส่ำกันกับเบ้าของทุเรียนนะครับ กะเอานะครับ กะประมาณครึ่งหนึ่งของเบ้านะครับ นี่ครับ ครึ่งหนึ่งของเบ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกลนลงลึกบ่ต้องกลนลงอ่าส่ำเบ้าทุเรียนนะครับ ให้กลนลงครึ่งหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะเอาลงปลูกนะครับ เอาลงปลูกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะนำดินอีกอันนึงมาปลูกนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินนะครับ เป็นดินที่ผมได้ไปหามานะครับผม เป็นดินที่ผมไปหามาไอ อยู่หลังบ้านนะครับ ที่เป็น ใบไม้ทับถมกันเป็นเวลาหลายปีนะครับผม นี่ครับเบิ่งนะครับ เป็นดินดำนะครับผม ก็สิสะสมไปด้วยแหล่งอาหารนะครับ เป็นธาตุอาหารก็สิหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หามานะครับ อันนี้ผมก็จะเอาใส่ สามกระสอบนะครับผมใส่สามกระสอบก็พอเนาะพี่น้องเนาะ อีกกระสอบหนึ่งผมก็จะไปเอาเอาไว้แต่ไปใส่ไอ้ต้นทุเรียนที่ปลูกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเสริมโพนให้เขานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม นี่ครับต้นพันธุ์นะครับผมต้นพันธุ์ อ่าที่เหมาะสมนะครับก็จะอยู่ประมาณ ความสูงก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมถึงเก้าสิบเซนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับซึ่งผมผมก็ได้วางเบิ่งแล้วนะครับประมาณครึ่งเบ้านะครับผม หลุมน้อยๆที่ผมได้เตรียมไว้ นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับต่อไปเราก็สิ ปาดเบิ่งนะครับ ปาดเบิ่งว่า อ่าทุเรียนต้นนี้นะครับมีรากขดบ่นะครับก่อนก่อนที่เราจะลงนำไปปลูกนะครับ เราก็ต้องเบิ่งนะครับว่ามีรากขดบ่ถ้ามีเราก็ตัดออกนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่ามีรากขดบ่นะครับนี่ครับรากขดของทุเรียนนะครับผม อันบักใหญ่เลยพี่น้องสำคัญอยู่นะครับผมถ้าเราบ่ตัดรากขดนะครับ การเจริญเติบโตของทุเรียนนี่ น้อยนะครับผมใหญ่ช้านะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับ ทดลองมากับตัวเองเลยนะครับผม ว่าตัดรากขดกับบ่ตัด มันแตกต่างกันอีหลีพี่น้อง ถ้าเราบ่ตัดนี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่ช้านะครับแต่ถ้าเราตัดแล้ว เอ่อก็การเจริญเติบโตของเขานี่เร็วนะครับผม นี่ครับถ้ามีเราก็ตัดออกนะครับผมบ่ต้องย้านมันตายนะครับบ่ตายนะครับผม ตัดรากขดออกทุเรียนบ่ตายนะครับ นี่ครับเราก็ไปวางลงนะครับผม วางลงแล้วก็อันหันนะครับหัน ทางที่มันงอนะครับออกทางทิศตะวันออกนะครับผม แล้วก็ดึงถุงดำออกนะครับผม นี่ครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าเอาลงดินครึ่งนึงนะครับผมเอาลงดินครึ่งนึงแล้วก็โผล่ดินขึ้นมาอีกครึ่งนึงนะครับผม จงไว้เพื่อที่จะ นำดินอีกหม่องนึงนะครับที่เป็นดินที่คิดว่าดินดีนะครับนำมากบนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินก้นบ่อดินที่ขาดธาตุอาหารนะครับเราก็ต้องหาดินที่มันมีธาตุอาหารนะครับมา ซอยนะครับผม อ่าต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นอ่า มูลสัตว์เอ้ยมูลไส้เดือนนะครับขออภัยนะครับผมอันนี้มูลไส้เดือนนะครับที่ผมได้ซื้อมานะครับผม ผมก็จะนำไปโรยนะครับ อันนี้ผมบ่ได้รองก้นหลุมนะครับเพราะว่าอยู่ก้นหลุมมีอ่าปุ๋ยหมักแล้วนะครับผม มีอินทรีย์วัตถุที่เราหมักแล้วนะครับเราก็บ่ต้องใส่ แล้วผมก็สินำมาใส่นะครับมาใส่ไอ้กลางนะครับมาใส่หม้องกลางๆหรือ เป็นผิวดินนะครับก็ว่าได้นะครับผม มาใส่นะครับปรับ จำนวนนะครับจำนวนหนึ่งกิโลนะครับผมในอัตราที่ผมใส่นะครับ ก็โรยออกไปเลยครับโรยออกบริเวณข้างๆนะครับผม ต่อไปรากของเขาก็จะมาหากินหม้องที่เราโรยไปนี่แหละครับผม ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำดินนะครับ การนำดินมากลบส่วนบนนะครับผม ส่วนล่างเราก็ได้กลบไปแล้วนะครับเราก็มากลบส่วนบนนะครับ การที่จะกลบดินนะครับ การที่จะกลบดินเราก็ กลบให้มันเสมอนะครับ เสมออ่าเบ้าของเทิงนะครับผม บ่ต้องไปถมเหง้าของเขานะครับ บ่ต้องไปถมเหง้าของเขาให้มันหลายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวการ อ่าระบบ รากของเขานะครับ จะหายใจยากนะครับผม เราก็ต้องใส่ให้มันเพียงเบ้านะครับ เป็น เป็นส่วนที่ดีนะครับผม นี่ครับดินก็ ดำดีเลยพี่น้องสีดีเลยนะครับผม แร่ธาตุน่าจะเยอะนะครับ อันนี้คือผมได้ไปเอามา จากสวนป่านะครับผม หม้องใดที่คิดว่าดินดีเราก็นำมาใส่เลยพี่น้องพี่น้องนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ สามกระสอบนะครับผม สามกระสอบน่าจะพอดีนะครับผม เพราะว่ามันก็จะเป็นรัศมี มันก็จะเป็นรัศมีวงกลมนะครับนี่ครับ ก็สิถมก็สิประมาณนี้นะครับผม ก็สิได้รัศมีวงกลมก็สิประมาณเมตรหนึ่งพอดีนะพี่น้องนะ อัน พ่นที่แรกนะ พ่นที่แรกเราก็เป็นรัศมีวงกลมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วเราก็มาถมอีกชั้นหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่งนะครับผมนี่ครับมาถมมาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ส่ำกันนะครับผม เฮ็ดง่ายๆเลยนะพี่น้องเนาะเราบ่ต้องปลูกยากนะครับ ในการปลูกทุเรียนอินทรีย์ก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังให้มันยากนะครับผม ก็ปลูกไปแบบง่ายๆนะครับ อันใดที่คิดว่ามันมีประโยชน์ หรือมีธาตุอาหารหลายๆนะครับ เราก็นำมาใส่นะครับนำมาใส่เลยนะครับผม ใส่กับทุเรียนของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมในการปลูกทุเรียนอินทรีย์ของผมนะครับผม ถ้าพี่น้องคนใดนะครับ อยาก ปลูกทุเรียนนะครับ ในแนวแบบอินทรีย์นะครับ ผมก็สามารถ นำไปทำตามได้นะครับ ผมก็ลองเบิ่งนะครับผม ลองสูตรที่ผมเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมก็ว่ามันใหญ่เร็วนะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบ อินทรีย์แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้พึ่งเคมีนะครับ มันก็ใหญ่ช้าก็ ธรรมดานะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเราก็อดใจรอจักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตนะครับบ่ต้องเร่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผม ในการปลูกทุเรียนอินทรีย์เราก็ บ่ต้องฟ้าวนะครับ ถ้าเราฟ้าวนะครับเราถ้าเราฟ้าวเราก็ ใส่เคมีไปเลยนะครับผม ก็บ่ได้แนะนำให้ใช้นะครับ ผมก็อยากให้ลองเบิ่งนะครับ ในแนวอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ ถ้าพี่น้องคนใดนะครับชอบ อ่า การปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเสถียรทุเรียนอินทรีย์นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ